ต่อจากนี้ไปคุณจะใช้ไฟได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่กันน้ำกันฝนใช้ไฟฟรีศูนย์บาทกับนี่ครับ Dengo Solar Shining Bright ใช้ไฟฟรีตลอดชีวิต ไฟโซล่าแท้แรง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ไม่ต้องใช้สาย ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องเจาะผนัง แขวนอย่างนี้ได้เลยจ้ะ รุ่นใหม่ของแท้สว่างกว่าเดิม สามเท่า อัปเกรดใหม่ให้แบตมาเยอะกว่าเดิม เยอะที่สุดในตลาด ผมใช้ตัวเนี้ยค่าไฟศูนย์บาท ใช้ไฟฟรีตลอดชีวิต ไฟดวงนี้นะฮะ สว่างแท้สว่างกว้างสว่างไกลนะฮะ ใช้ไปจนถึงตีห้าเลย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีไฟถึง สองร้อย ดวงนะฮะ ค่าไฟศูนย์บาทกันเลยทีเดียว นี่แน่ นี่ สว่างพะล่านี่ไฟโซล่ามีแม่เหล็กในตัวติดตั้งตรงไหนก็ได้ ดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้จากตรงนี้ได้เลยครับ ไฟสามารถปรับได้ ห้า ระดับ โทนอุ่น โทนเย็น แล้วก็ไฟฉุกเฉินด้วย ตอนนี้ผมกำลังจะไปแคมป์นะฮะ ผมเลยพกตัวนี้มาด้วยครับ Dengo Solar Shining Bright มันสามารถพกพาไปไหนก็สะดวก โดยเฉพาะเนี่ยผมจะไปแคมป์เนี่ยนะฮะ มันจะให้แสงสว่างดีมากเลย แล้วมันสามารถเป็น power bank ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วย กันน้ำกันฝนชอบแดดแต่หอยไม่ชอบน้ำ วันไหนฟ้าครึ้มไม่มีแดดไม่ต้องห่วง สามารถชาร์จไฟบ้านก็ได้ ของมันต้องมีซะแล้ว ครบจบขนาดนี้มีแค่ที่เดนโก้เท่านั้น สินค้าของแท้รับประกัน หนึ่ง ปี ลองใช้สินค้าได้ ถ้าไม่พอใจคืนเงินได้ภายใน เจ็ด วัน